เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Game ROV อีกแล้วครับ วันนี้ทีมค่อนข้างที่จะเปราะเลยครับ เรียกได้ว่าเปราะบางนะ <laughs> ไม่รู้ว่าลิงคิดอะไรอยู่ครับ เล่น offlane นะลิงมา offlane งงเหมือนกัน ดูทีมนะค่อนข้างน่าจะกระท่อนกระแท่นกันไป <laughs> น้ำตาจะไหล ไม่เป็นไร ผมเล่นแท้งได้แล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อน เซตไหนวะเนี่ย ไม่เอาดิ เอาเซต เซต เซตไหนดีวะเนี่ย เซตนี้ดีกว่า ปึ๊บ มา
I walk across the world.
เล่นเวลาไหนไม่ได้ก็เล่นเวลางานนี่แหละ ในช่วงนี้ว่างงาน งานว่าง ว่างงาน จริงๆไม่ได้ว่างหรอก แต่ขี้เกียจทำ ปั่น โป๊ะ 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 <laughs> งง เรามางงงงงง เรามางงงงง งง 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 เรามางงงงง เรามางงงงง ฟันไม่โดนนะ ไม่ถึง ไม่ถึง แม่ไม่ไม่ถึง เออเอาอืม เล่นจังเลยนะ ชอบ อูออด ปึ๊บ ไม่ตายหรอก First blood First blood ไปแล้ว กลับก่อนแป๊บหนึ่งบนสามเลยนะ
You are indeed
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้สึกเหนื่อยกับลิงนะดูแล้ว ข้างบนก็มาสามเลย เอาปาด ไม่ถึงเว้ย ตึบ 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 เอาไปดิ ไปดิ ไม่ได้เน้น ไม่ได้เก่งนะ เน้นมัวตัวไปช่วงนี้ อูดแหม เกือบตาย เกือบตาย
Who am I? Does
ติงตุงติงตุงติงตุงติง ตุงติง ตุงติงตุงติงปึ๊บ ไม่กลับด้วยนะ
Let's duel if you're brave enough!
ไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับ ผมมายืนได้อยู่แล้ว
I'm tired of walking.
คุณน่ะยืนได้หรือเปล่า หืม เออยี่เวลสี่สักที ป๊าดเอาอย่ายืนงง กระโตย
I walk
กระต่ายกระโตยอย่ายืนงงนะกระโตย กระโตยกระโตยกระโตย กระโตย
You are indeed crazy.
ปึ๊บโอ้โห มากันแบบ
Keep an eye on Slims.
Stream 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 ตับ โอ้แหม เฮดช็อตมาดีแล้วนะ เอาเจ้ อีกทีเออ ตัก ปูดนั่นแน่เรียบร้อย ฮู้ฮู้ กลับบ้าน ด่วนๆ อืมปึก ปัก ปักปัก ปัก ตึ๊บ ตึ๊บอ้าวเอาโดฟาร์มสิรออะไร รออะไรปึก รอเลยปึ๊ด ตี ตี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 ครับ อาจจะได้ยินเสียงคนของสำนักงานหน่อยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ช่างมันนะครับ หัวหน้าไม่อยู่เราก็ร่าเริงได้ โอ้ย ถ้าอัพคลิปนี้แล้วหัวหน้ามาดูกูโดนไล่ออกแน่เลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปาดเอ้า ไม่โดนจบ กลับบ้านก่อนแล้วกัน
I walk across the world.
มันจะกลับครับ เอ้ยชิวชู่
Enemies missing.
สงสัยต้องกลับบ้านก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆสลิมใจเย็นใจเย็น
I'm tired of walking.
ลิงมันออกของอะไรวะนะ <laughs> แล้วมันไม่ฟาร์มมันจะเกิดไหม ก็ตามเพลนะฮะ อินดี้ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย คือเจออินดี้ซะงั้นน่ะ
You are indeed crazy. Does it hurt?
ปุ๊บตบตบยิงมันยิงมันโอ้โหเอ้าแหมฮิวได้ขอให้ปลายโดนปลายโดนปั๊บนั่นแน่สวยงามสวยงามครับ
Your team has destroyed a tower.
นี่ง่ายงานไม่ work แล้วออกแม่งเลยครับนั่งทำยูทูบเบอร์ดีกว่าเผลอยูทูบเบอร์ก็ไม่ work อีกปึ๊บตีครับตีครับตีแบ้งเลย
The Nexus.
ชูบปึ๊บโอ้โหโดน stun
Defend the Nexus.
เอา
Your tower has been destroyed.
ลิงมันยังไงวะเนี่ยถ้าไม่เล่นก็จริงๆก็ไม่ควรเข้านะจริงๆบอกเลยแล้วลงแรงด้วยแหมผมละเหนื่อยใจกับพวกคุณจริงๆเลยทำไมพวกคุณ
On the tower.
ทำกันแบบนี้
I'm tired of walking.
Hang on, I'm on my way.
รู้สึกว่าเครื่องจะร้อนมือตากแดดเล่นด้วยแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ตากแดดเขาเรียกว่านั่งอยู่หน้าสำนักงานนะถ้านั่งในสำนักงานคงไม่ได้พูดเล่นอย่างนี้หรอก
Retreat.
เคลียร์ wave เคลียร์ wave
Hang on, I'm on my way.
กำลังปล่อยกำลังปล่อย
Keep an eye on Wukong.
It's time for me to shine.
ปุ๊บนั่นแหละสวยสวย
Onslaught.
อือฮึ
Double kill.
เอ้ยนั่นแหละเอ้ยโดนไหมไม่โดนเสียดาย
Who am I? Does that
เสียดายพลาดไปแป๊บหนึ่งลองอะไรนี้
Has destroyed a
อะไรล่ะนี้ไม่รู้เหมือนกันนี้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนี้
With one axe?
รีบ
Your team has destroyed a tower.
I walk across the world.
Retreat.
ไม่ได้รีบใครรีบ อือหือ แล้วเรามาทำไมคนเดียวเดี๋ยว ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย โดนโบกนะฮะ ลิงออกของอะไรอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเป็นแรงคอนนะลิงอ่ะ โอ้เดี๋ยว โอ้ จะสิบนาทีละ ยังไม่ได้
When will this mess end?
ออกนี่ก่อนดีกว่ากันเวทวะ วิ่งไว เอ้ยได้แล้ว ก็มาดีครับ
An ally has been defeated.
เออ
Let's go!
ลิงไก่จริงครับ
On my way.
อึดชุบ แหม รู้ด้วยอ่ะ ลิงไก่จังเลย ทำไมลิงไก่ขนาดนี้
You are indeed crazy.
Keep an keep an eye on Slayer.
ทำไมหายหมด
I'm tired of walking.
ชาร์จปุ้ม
Finish off with one axe.
An enemy has been defeated.
กลับมาอ้าวเอาสิเข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยแบบนี้เข้าเลย ภาษาใต้ก็มา
Has destroyed a tower.
เป็นคนใต้สัก สองวินาที ปุ๊บ เอาเรียบร้อยเรียบร้อย โอ๊ยเอา ตายเกิดไม่ทำงานเฉย เร็ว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 เน้นจบเน้นจบอย่างเดียวช่วงนี้ มา ปึ๊บนั่นแหละเรียบร้อย ลิงไปไหนอ่ะ เออนั่นแหละตายสี่ เล่นมันเลย <laughs> เล่นมันเลยเล่นมันเลย จบแล้วครับ ปึ๊บ ยัง <laughs> ยังไม่จบกันอีก ต้องมีเจ็บกันบ้างไงดูแล้ว ไม่ได้อยู่ วิ่งไม่ทัน อ่าวิ่งไม่ทัน ยังวิ่งไม่ทันอ่ะ
Destroyed a tower.
Does that matter?
วิ่งไม่ทันอ่ะ ทันไหม
Does it hurt?
An enemy has been defeated. Down.
อาบอาบเจ็บ เอาดิ เล่นเลย กลัวอะไร กลัวอะไรเล่า เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเปล่า <laughs> โอ้ย ไม่โหดจริงอะทำไม่ได้นะครับเนี่ย
Victory.
มารอดูผล อันดับสาม อันดับหนึ่งใครว่า เซลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทำงานต่อก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในพลาสหน้า สวัสดีครับ